วันนี้นะคะมาเจอของเล่นไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็ของเล่นต่างๆนะคะ ของเพื่อนนะคะไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเสาร์นะคะ ก็มีเพื่อนรักนะคะ เป็นสัตว์ต่างๆเลย เห็นไหม มีตัวอะไรบ้างนะคะ น้องๆเห็นหรือยัง น้องๆเห็นไหมมีอะไรตัวนี้อะไรก็อดซิลล่า ตัวนี้ ไดโนเสาร์สีแดง พี่หมู สีชมพู ที่หันตูดตรงนี้นะคะ พี่หมูสีฟ้า พี่ไดโนเสาร์คอยาวนะคะ พี่ King Kong แล้วก็พี่ควายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่แล้วมีมาอีกค่ะ มีช้างนี่ไดโนเสาร์มีเพื่อนเยอะนะคะนี่ มีควาย โอ้โห ควายหลายตัวมากเลยค่ะน้องๆ เห็นไหมคะนี่ โอ้ นี่ค่ะ มีเยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ จระเข้ก็มีนะคะ วัวก็มีค่ะ นี่ เรามาดูกันนะคะ สิ่งเรา มาเดินนะคะ สัตว์ต่างๆนะคะ โอ้ พี่ควาย พี่ควาย พี่หมู แล้วก็พี่หมู นี่ โอ้ พี่ก็อดซิลล่า โอ้ เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฟังเสียงพี่ King Kong ไหม นี่ โอ้ ช้าง จระเข้ นี่ค่ะโอ้โหเสือหมู น้องๆเห็นไหมคะว่ามีสัตว์ต่างๆเยอะแยะเลย นี่ โอ้วิ่งเล่นกันเต็มเลย ช้าง ไดโนเสาร์สีแดง วัวโชว์ตัวหน่อย นี่ค่ะ โอ้ ช้างนี่ ช้างกับหมู หมูกับ King Kong ก็เป็นเพื่อนกันได้เห็นไหม หมูกับก็อดซิลล่า น่ารักไหมคะ เด็กๆ หมู กับไดโนเสาร์ หมูจะกินจระเข้ เอ้ยจระเข้จะกินหมู นี่ค่ะ หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะกดติดตามอย่าลืมนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะวันนี้พี่ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย